การเห็นในภาพนะครับได้กลายเป็นพื้นที่ทิ้งร้าง ประกอบหลังจากนั้นเนี่ยเองก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นการนอนของ คนจรจัด ในกรุงเทพมหานครเข้ามานอนสร้างความไม่ปลอดภัยให้กับประชาชนในบริเวณเหล่านั้นและผมได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หลายๆคนที่ได้ มีการ ค้าขายในพื้นที่ดังกล่าวนะครับว่าในปัจจุบันนี้ทางกรุงเทพมหานครไม่ได้ให้ความสำคัญ ในการ จัดกิจกรรมถนนคนเดินเหมือนในอดีต ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ในปีขอสไลด์ด้วยครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับกรุงเทพมหานครได้มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็สิ่งที่ลุกล้ำพื้นที่สาธารณะและมีการจัดการแก้ไขปรับปรุงภูมิทัศน์ตลอดจนจัดการดูแลความสะอาดของคลองโอ่งอ่าง นะครับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านคงจำกันได้นะครับว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยทางกรุงเทพมหานครได้ทำเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวได้มีการจัดเป็นถนนคนเดินนะครับโครงการพัฒนาคลองโอ่งอ่างเนี่ยได้เกิดขึ้นเพื่อพัฒนาให้เป็นพื้นที่สาธารณะ พัฒนาเพื่อ กำจัดคลองที่น้ำดำเน่าเสียให้เป็นน้ำใสเป็นสถานที่ที่ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันและมีการพัฒนาพื้นที่สองข้างทางจนในที่สุดแล้วได้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครและหลังจากนั้น เองก็ได้มีการจัดถนนคนเดิน ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นประจำนะครับจากน้ำเน่าเสียก็กลับมาเป็นน้ำใสสะอาด เพราะว่ามีการวางท่อระบบระบายน้ำท่อน้ำเสียจากบ้านที่อยู่ริมคลองณปัจจุบันนี้อย่างที่ท่านประธานเห็นในภาพนะครับได้กลายเป็นพื้นที่ทิ้งร้าง ประกอบหลังจากนั้นเนี่ยเองก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นการนอนของ คนจรจัด ในกรุงเทพมหานครเข้ามานอนสร้างความไม่ปลอดภัยให้กับประชาชนในบริเวณเหล่านั้นและผมได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หลายๆคนที่ได้ มีการ ค้าขายในพื้นที่ดังกล่าวนะครับว่าในปัจจุบันนี้ทางกรุงเทพมหานครไม่ได้ให้ความสำคัญ ในการ จัดกิจกรรมถนนคนเดินเหมือนในอดีตแล้วก็ ทุกครั้งที่ฝนตกลงมาครับท่านประธานได้มีการน้ำเน่าเสียจากท่อระบายน้ำลงในคลองทำให้น้ำในคลองเนี่ยเกิดเป็นน้ำดำน้ำเน่ากลับขึ้นมาอีกครั้งจึงขอเรียนปรึกษา หารือท่านประธานไปยังหน่วยงานกรุงเทพมหานครว่าเพราะเหตุใดนะครับทำไมถึงไม่มีการพัฒนาหรือจัดกิจกรรม สิ่งดีๆเหล่านี้ซึ่งเราได้รับรางวัลจากต่างประเทศ ให้มันต่อเนื่องแล้วก็ เป็นการสร้างประโยชน์สร้างความมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่และสร้างรายได้สร้าง ไม่มีปัญหาให้กับประชาชนพี่น้องในพื้นที่เหล่านั้นครับขอบคุณครับ